ความดีตัวเองไม่ต้องพูดเยอะ ความดีคนอื่นเนี่ยพูดเยอะๆเยินยอสรรเสริญเข้าไปเลยเขาเป็นยังไงเป็นคนดียังไงแต่ความดีตัวเองแม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามไม่ต้องไปเล่าให้คนอื่นเล่าความดีของเราแทนเพราะฉะนั้นให้จำบริบทวาจาแบบนี้ไว้เป็นวาจาสุภาษิตไม่ใช่วาจาทุภาษิตและเราจะสามารถตัดสินได้เลยว่าตัวเราเนี่ยดีแล้วเราควรจะคบคนดีแบบไหนนี่ดีที่สุดคือแบบนี้ทำที่ตัวเอง
อาจารย์ขออีกนิดนึงได้ไหมผมว่าอันนี้คนอยากรู้คนชอบทำคอนเทนต์ไปวัด ชอบทำคอนเทนต์ทำบุญ
อันนี้หนูก็อยากรู้
ชอบทำคอนเทนต์ทำบุญมากแล้วกูไม่รู้ว่ามึงทำบุญจริงหรือเป็นคอนเทนต์บางคนอย่างนี้นะอาจารย์โพสต์เฟซบุ๊กวันนี้ฉันจะปิดวาจาเข้าวัดพรุ่งนี้มึงถ่ายตั้งแต่มึงไปทำบุญใส่บาตรอะถ่าย story
อันนี้จริง
ถ่าย story แล้วก็นั่งสมาธิอย่างเงี้ยมึงก็ไปใช้พระถ่ายให้มึงอะแล้วนั่งสมาธิอย่างเงี้ย
ใช้ท้าทายเลยเหรอ
แล้ว อ่า ถ่ายมึงนั่งสมาธิอย่างเงี้ยแล้วก็มาโพสแล้วคนก็สาธุสาธุสาธุอีพวกนี้มันเป็นคนยังไงครับอาจารย์
มึงคือหนึ่งในนั้นใช่ไหม
เมื่อก่อนอาจารย์ฉันก็เป็น
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนกูก็เป็นกูก็คอนเทนต์เข้าวัดเข้าวากูก็แบบว่าตลอดเวลาของกูเหมือนกันแต่มารู้สึกว่า
เออ
ทำทำนี่อะไร
โพสฉ่ำโพสฉ่ำ
โพสฉ่ำใช่อาจารย์
แต่ไม่ทำหาอะไรเลยใช่ไหม คือถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดแต่ถ้ามีเจตนาในการทำสิ่งเนี้ยเพื่อโอ้อวดโอ้อวดให้คนอื่นเนี่ยมาชมมาอนุโมทนาสาธุเราจะได้ยินดี อันเนี้ยผิดเลยเพราะมันผิดที่เจตนาเจตนาในการโอ้อวดอะไรกิเลสตัณหาหรือสันดานของตน ความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราเข้าใจคุณธรรมจริยธรรมนะเราจะไม่อยากทำเรื่องพวกนี้เลยทุกวันนี้มันเป็นยังไงรู้ไหมเวลาจะไปกินข้าว ไปเราจะเริ่มถ่ายรูปใช่ไหมโทรศัพท์แดกก่อน โทรศัพท์ได้แดกก่อนเราทุกครั้ง
จริง
อีตัวผัวเนี่ยหิวจะเป็นจะตายกูอยากจะแดกเดี๋ยวนี้แต่อีตัวเมียเป็นไงเอ้ยอย่าเพิ่งจะมากินก่อนได้ไงตีมือด้วยนะกูจะกระโถนตีมือตัวเมียให้มันเป็นอย่างนั้นนะผัวมึงหิวจะตายอยู่แล้วมึงก็จะให้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายอยู่ได้เพราะอะไรอยากเอาไปลงว่าอะไรผัวรัก แต่ความเป็นจริงอยู่บ้านคือไงผัวไม่ได้สนใจเลยวันหนึ่งนี่เรียกว่าขาดความอบอุ่นจากผัวตัวเอง นี่สันดานเห็นไหมมันอะไรมันกำลังประจานหรือกำลังพยายามพูดถึงปมด้อยของตน เพราะฉะนั้นการที่ทำบุญทำบุญตักบาตรเพราะอะไรมันกำลังมีปมด้อยในใจเราควรจะเมตตาสงสารต่อคนประเภทนี้นะไม่ควรไปซ้ำเติมเขาเราควร อย่าใช้คำว่าแกล้งเลยจริงใจแหละจริงใจในการอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุนะแต่ในความเป็นจริงใจมันเป็นไงมึงตอแหลเนี่ยแอบถ่ายรูปมึงนั่งสมาธิแบบตัวนะ หลีตาข้างหนึ่งเนี้ยดูว่าตากล้องกำลังทำงานอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย เห็นไหม
จริง
มึงกำลังสร้างภาพเห็นป่ะเวลามึงเดินจงกรมเนี่ยโอ้โหทุกอย่างมึงถูกเซ็ตหมดไม่มีใบไม้สักใบมึงเดินทางเดินจงกรมเนี่ยสะอาดสะอ้านแสดงว่ามึงกวาดก่อนเริ่มนี่ทำคอนเทนต์อีกแล้วใส่ชุดทุกอย่างแต่งหน้าทำผมมึงปฏิบัติธรรมแต่แต่งหน้าทำผมเพื่อมึงเตรียมทุกอย่างเซ็ตฉากทุกอย่างดังนั้นเนี่ยเราเห็นได้อยู่แล้วว่าแต่ละคนมันโตหกตอโกหกตอแหลยังไงแต่เราไม่ต้องไปสนใจเขาสนใจที่ตัวเราเองวิธีการคือถ้าเราเห็นประโยชน์ตรงนั้นอนุโมทนาสาธุเขาแต่อาจารย์เตือนพวกเราอย่าพยายามไปทำแบบนั้นพยายามทำด้วยความจริงใจเราทำก็คือทำไม่ทำก็คือไม่ทำไม่งั้นเนี่ยเราจะเพ้อเจ้อมันจะผิดจากหลักสัมมาวาจา เพราะเรากำลังทำในสิ่งที่ไม่จริงมันจะนอนเนื่องในสันดานในการโอ้อวดกิเลสตัณหาของตนทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการเสพคอนเทนต์เสมอเพื่ออะไรให้คนเยินยอสรรเสริญต่อเราพยายามหลีกเลี่ยงเวลาใครลองฝืนตัวเองดูสิ ทำอะไรก็ได้ลองไม่โพสต์ดูสักเจ็ดวัน มึงว่าลงแดงตายไหมตายกูว่าตายวันเนี้ย
ชัก ชักเลย
วันเนี้ยพวกมึงมาเนี่ยกูกูขอเจ็ดวันมึงไม่ต้องโพสต์รูปกูเลยไม่ต้องว่าไม่มาวันนี้ไม่มี
ไม่ได้
ไม่ไม่ทันแล้ว
วิดีโอ อ๋อไม่ทันแล้วโพสต์ไป
โพสต์
โพสแล้ว
แล้วใช่ไหม
โพสต์แล้วแชร์ไป
มันโพสหมดแล้วนี่มันไลฟ์ด้วยเดี๋ยวไลฟ์กันหมดเลยนะ
เห็นไหม
หมดเลย
มันอดทนไม่ไหวเห็นป่ะเพราะอะไรมันอยากอวดกิเลสตัวเองว่ามาเจอคนอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมกูได้มาแล้วสักครั้งเนี่ยมันอยากอวดมันอยากโชว์เห็นไหมมันอยากโชว์คอนเทนต์ของมันเพื่อให้คนเนี่ยมาอนุโมทนาสาธุมายินดีโอ้ยได้เจอแล้วเหรอ นี่เห็นไหมมันพยายามโอ้อวดกิเลสตัณหาตัวเองไม่ทันจิตใจตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามลองฝึกตัวเองดูบ้างมีสติสัมปชัญญะไม่ต้องโพสอะไรเยอะแยะไม่ต้องพยายามโอ้อวดให้ใครรับรู้ในการกระทำของเราฝึกระงับยับยั้งกิเลสในใจไม่งั้นเนี่ยแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้เรายังระงับไม่ได้เรื่องใหญ่กว่านี้ไม่ต้องพูดกันเลยเราจะไม่มีวันระงับยับยั้งความเลวความชั่วที่ยิ่งไปกว่านี้ได้เลยแค่เรื่องง่ายๆยังทำไม่ได้เรื่องใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเละเทะอย่างเดียวตลอดชีวิตนี้
จือว่า จือ